ไม่มีแล้วรูปหมดแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ เมจิกกับทีเมจิก
พี่เบนซ์พี่
ให้แค่สามรูปนั่นแหละพอ
พี่เบนซ์ นี่อัดเสียงอยู่ หัวเราะยังไงให้ได้เสียงแบบนั้นวะ แล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนี้วะเนี่ย เปลี่ยนภาพมันดูมีสีสันหน่อยก็เลย โอเค แต่มันก็ อืม ไม่น่าใช่ภาพสีสันแบบนี้นะ เปลี่ยน โอเค พอใจแล้วทำไมต้องทำเสียงแบบนี้วะ ฉันพูดมาสองรอบเลยนะ เสียงเบาขออภัยครับ ทำไมเสียงพัดลมมันดังอย่างนี้ เป็นชื่อตุ๊กตาที่ดีมาก ชื่อไม่เหมาะสมกับ ตัวตุ๊กตาเลย ไอ้อุ้ยไอ้ดูพี่ผมกอดด้วยเท้า อะไรเนี่ยหยุดกอดแบบนี้ไม่งั้นผมจะเปิดภาพหน้า หน้าของคุณนะ เปิดแล้วหรือไม่เปิดแล้ว เปิดแล้วไม่หรือไม่เปิดแล้ว มาอยู่ข้างนอกดีกว่า ออกมาจากข้างในที่แสนวุ่นวายก็มาเจอกับเด็กตัวหนึ่งและกระเป๋าที่กองอยู่สองอัน พัดลมก็มาอีกชิ้น แล้วก็ตัวผมที่นั่งดูหน้าโต๊ะคอม เสียงเบาใช่ไหมเลย ปลดเพิ่มเสียงด้วย ถ้าเพิ่มเสียงแล้วยังไม่ได้ยินก็ใส่หูฟังเลย <laughs> ดูท่าเดินของพี่ผม พี่ผมเดินไม่เหมือนคนแล้ว
ก็ลองเข้าไปเลย
เบามาก เสียงเบามาก เสียงเบาจริงๆ เสียงเบาโคตรเลย ไอแมวนี่ก็มาเป็น อืม ตัวประกอบ อีกเช่นเคย <laughs> ไอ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  ไอไว้แค่ขี้เกียจใช้ชื่อแล้วชื่อนี่แหละเรียกง่ายมาก ถ้าอยากให้ผมทำคลิปนี้อีกก็บอกมาได้เลยนะ ผมว่างมากก็เลยมาทำคลิปนี้เนี่ย อืม ขี้เกียจพูดต่อแล้วจบคลิปเลย เลยปิดคลิป